ถ้าเราขยันทำเนี่ยบารมีมันก็เกิดไปเรื่อยๆที่เราสร้างมาหรือเราสร้างมาบารมีได้ได้เป็นมหาฤาษีง่วงจัดๆใช่ไหมเราก็มาเปลี่ยนให้มันตื่นหน่อยหนึ่งบางทีมันอาจจะบรรลุธรรมได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นคนง่วงๆแต่ง่วงให้หนักกว่านี้หน่อยง่วงแค่นี้ไม่พอหรอกง่วงขนาดว่านอนแล้ว นายสับพื้นได้ก็ <laughs> บรรลุธรรมนะ ก็หลังจากนั้นมาปรากฏว่ามหาโมคคัลลานะเป็นคนที่เป็นไงมีฤทธิ์มากใช่ไหม มีเป็นเลิศในทางมีฤทธิ์อ่ะเพราะอะไรท่านสร้างบำเพ็ญบารมีมา เกี่ยวกับเป็นมหาฤาษีมาหลายภพหลายชาติเพราะนั้นคนง่วงจะจัดฤทธิ์เขาเยอะนะแต่มันยังเป็นฤทธิ์ที่เป็นมิจฉามิจฉาสมาธิเท่านั้นเอง แต่เมื่อไรเขาเปลี่ยนเป็นสัมมาสมาธิได้เนี่ยมันเป็นฤทธิ์อ่ะ เวลาเกิดข้าวยากหมากแพงมา พระพระโมคคัลลานะเป็นพาพระหอบไปบิณฑบาตอีกหมู่บ้านหนึ่งมาเลี้ยงเนี่ย สมมติว่าหมู่บ้านเนี่ยเกิดข้าวยากหมากแพงไม่มีข้าวไม่พอฉันนี่ไงท่านก็พาพระปึ๊บไปนู่นไปบิณฑบาตที่กรุงเทพปึ๊บกลับมาก็ เนี่ยท่านมีต่อมาพระอื่นจะเอาอย่างบ้างเห็นพระมหาโมคคัลลานะเดินจงกรมปฏิบัติอยู่ตรงไหนพระไปหุ้มปฏิบัติใกล้ท่านอยากจะได้ให้ท่านสอนวิธีมีฤทธิ์บ้างพระพุทธเจ้าบอกโอ้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ท่านเลยห้าม ว่าต่อไปใครแสดงฤทธิ์เนี่ยปรับอาบัติ ถ้าใครไม่มีจริงท่านปรับอาบัติปาราชิกเลยนะแต่ใครมีจริงไปแสดงเข้าท่านบาปปาจิตตี เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะจะทำให้คนเข้าใจผิด แล้วจะไปหวังเอาแต่ฤทธิ์แต่คนแต่ละคนมันจะทำเป็นฤทธิ์เหมือนกันหมดไม่ได้แล้วแต่เขาสร้างบารมีมาแต่เราไม่รู้เราด้วยความอยากใช่ไหมทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้สร้างบารมีมาก่อนก็จะเอาฤทธิ์อย่างเขาบ้างนะมันมีไม่ได้เพราะเราไม่ได้สร้างมาก่อนใช่ไหม อันนี้คือ เป็นที่มาของคำว่า อุบายแก้ง่วงแต่บรรลุธรรมได้ นะ อันนั้นอันนี้คือตัวส่วนหนึ่ง เอาละทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่มี สมาธิที่ได้สั่งสมมาอดีตชาติเนี่ยอย่างอาจารย์ฤาษีเนี่ยก็เป็นมหาฤาษีมาก่อนนะท่านนั่งที่ไหนท่านง่วงที่นั่นเหมือนกัน อันนี้เป็นเป็นบารมีเก่าของท่านนะแต่ถ้าอะไรถ้าเมื่อไหร่ท่านเปลี่ยนหมดนะท่านมีฤทธิ์เหมือนกับพระโมคคัลลานะเลยนะ เราพระมหาโมคคัลลานะนี่หลังจากได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วโอ้โห เป็นนักก่อสร้าง อะไรที่สวยๆโบสถ์สวยๆงามๆเนี่ย ฝีมือเก่าของท่านมหาโมคคัลลานะท่านน่ะเป็นสถาปนิกเป็นทั้ง engineer เป็นทั้ง architect พระอาจารย์ลุงศรีไปดูเลยโบสถ์ท่านสวยงามมากนะทั้งทั้งที่ท่านไม่ใช่ architect นะ ดังนั้นเองเราจะเห็นว่าคุณสมบัติเนี่ยมันมีมาก่อน แล้วเรามาพลิกเปลี่ยนให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง มิจฉาสมาธิก็มาเปลี่ยนเป็นสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิเปลี่ยนได้ไงก็มาเจริญสัมมาสติ สัมมาสติทำก็อย่างที่เราเปลี่ยน เวทนาทางกายให้เป็นเวทนาทางจิตรู้เท่าทันเวทนาทางกาย และมารู้เท่าทันเวทนาทางจิต แล้วไปแก้ไขมันก็พลิกเปลี่ยนแล้ว แต่ว่าคนที่เป็น มีสมาธิมากเนี่ยเขาจะไม่ลงรายละเอียดเขาจะเพ่งอย่างเดียวเขาจะเพ่งกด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 จิตเรียกว่าเจโตวิมุตติไง เพราะการบรรลุธรรมมันมีสองสามอย่างใช่ไหม เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอุปโตภาคาวิมุตติบรรลุธรรมด้วยการใช้พลังจิตสู้ เหมือนหญ้าเนี่ย มันจะเกิดแรงขนาดนั้นใช้ใช้หินทับไปเลย มายกออกเลยถ้ายกออกเลยได้เรื่องนะ รากที่มันยังไม่ตายมันโผล่งามกว่าเก่าอีกถ้าจะทับตรงนั้นต้องทับให้มันรากมันตาย จิตของเราเหมือนกันถ้าจะเอาสมาธิทับกิเลสตัณหาอุปาทานต่างๆต้องทับให้ตลอดจนกระทั่งอาสวะมันตาย โอ้โหกว่าเราจะเข้าถึงจุดนั้นนะเราตายซะก่อนใช่ไหม <laughs> อายุมันไม่พอหรอก กว่าจะไออาสวะมันจะหมดด้วยการใช้ไอตัวพลังสมาธิไปทับแต่ส่วนใหญ่เราชอบทำอย่างนั้น ในประเทศไทยเรา เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราจึงมีฤทธิ์มากไง ต่อสู้กันมาตลอด <laughs> พระเกจิอาจารย์ไปที่ไหนก็แจกฤทธิ์กันใช่ไหมรู้จักฤทธิ์ที่พระแจกไหม รู้จักนั่นหลายคนเอามา งานแต่ละงานเอามาไปนี่ถ้าหากใครแขวนพระพระมามาขอปลดเลยนะแต่งานนี้เห็นหลายคนไม่ยอมปลดเกรงใจหรือไม่ยอมปลดนะ นั่นแหละฤทธิ์ของเขาแหละเขามาผูกไว้ที่คอฤทธิ์ทางภายนอกเนี่ยมันก่อให้เกิดความเป็น อะไร ทิฏฐิมานะใช่ไหมแล้วพัฒนาเป็นอันธพาลเป็นนักเลงเป็นหัวไม้เป็นเจ้าพ่อเป็นมาเฟียไปเลยเนี่ยฤทธิ์ทางนอกมันจะออกมาเป็นอย่างนั้น มันไม่นำไปสู่การพัฒนา แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า ท่านไม่สรรเสริญในการใช้ฤทธิ์เพราะมันไม่สาธารณะทั่วไปกับคนทั่วไป ดังนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งที่ สามารถใช้เวทนาเปลี่ยนมาเป็นฤทธิ์ทางปัญญาแทนที่จะเป็นฤทธิ์ทางจิตที่เจอเจโตวิมุตติใช่ไหม เพราะเจโตวิมุตติหายากเพราะคนจะมีพลังจิตขนาดสะกดจิตของตนเองนานจนกระทั่งรากของอาสวะมันตายเนี่ย ส่วนใหญ่ ใน ยุคปัจจุบันก็มีไม่กี่องค์ที่เรารู้จักใช่ไหม ที่มีฤทธิ์มากแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกศิษย์มาทำตามทีหลังก็ไม่ขนาดนั้นนะแต่มันออกมาเป็นฤทธิ์ข้างนอกหมด รูปเหรียญของขลังศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลอะไรต่างเต็มแผ่นดินไปหมดเมืองไทยใช่ไหม แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปเป็นนักปกครองแล้วเอาฤทธิ์มาสู้กันปฏิวัติกันไม่รู้กี่สิบครั้งนั่นเนี่ยก็ยังเป็นอยู่อย่างเงี้ยเอาฤทธิ์มาสู้กันก็ใช้ปฏิวัติใช่ไหมแล้วจะเป็นประชาธิปไตยได้ไหมต้องใช้สูตรของพระสารีบุตรจะเป็นประชาธิปไตยได้ไปไตไปตายได้เนี่ย สูตรของพระสารีบุตรว่าไง เอ้วันก่อนเล่าไว้บ้างแล้วเนาะ ที่พระสารีบุตรไปไปเจอกับท่านพระอาจารย์ชีน่ะหลายครั้งเอามาเล่าให้ฟังแล้วล่ะ แต่ข้อต่อเลยก็แล้วกันจะไม่ไปลึกขนาดนั้น เพราะเมื่อท่านพระสารีบุตรเจอพระอาชชิโดยการฟังคาถาเพียงบทเดียวเนี่ยได้ดวงตาเห็นธรรม นะคาถานั้นจำได้ไหม หลายคนจำไม่ได้เป็นคาถาที่ฮือฮามากในวงการชาวพุทธนะ เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน เพราะว่า ท่านพระสารีบุตรตอนที่เป็นอุบาสกเนี่ยแสวงหาธรรมะโดยกับเพื่อนกับมุขลานะเนี่ย ก็ไปเจอพระรูปนี้พระอาจารย์ชีซึ่งบวชไปใหม่ๆที่พระองค์เพิ่งส่งไปเผยแพร่เนี่ย ส่งไปทางละองค์นะไม่ให้ไปทางเดียวกันสององค์ ทีนี้ทั่วไปในเมืองเนี่ยมันก็มีพระนักบวชบิณฑบาตกันขวักไขว่อย่างอย่างพระบ้านเรานี่แหละ ท่านก็ไม่สนใจอ่ะแต่ละองค์ก็เดิน ไปตามเรื่องของท่านคุยกันบ้างสูบบุหรี่บ้างใช่ไหม เดินไม่สำรวมมองหาญาติโยมจะใส่บาตรตรงไหนใครมีซองไม่มีซองโดยเฉพาะกรุงเทพมันชัดเจนเลยใช่ไหม ท่านก็ไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ แต่วันหนึ่งท่านพระอาชชีเออท่านพระอาชชีไปบิณฑบาตในเมืองเหมือนกันแต่ท่านโกริตะตอนนั้นชื่อท่านโกริตะท่าน สารีบุตรเนี่ยนะชื่อว่าอุปติสสะไม่ใช่ อุปติสสะ ก็เอ๊ะพระรูปนี้แปลกตาเดินนิ่มเดินสวยก็สำรวมตาไม่วอกแวก เดิน เดินนิ่มท่านก็เอ๊ะน่าสนใจพระองค์นี้มาจากวัดไหน น่าจะตามไปถามหน่อยแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงบิณฑบาตจะไปถามเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมรอว่าท่านบิณฑบาต จบแล้วลงมือฉันเสร็จแล้วจะไปคุยด้วย ก็ตามไป แต่ว่ามันคงไม่ใช่ไปฉันไอ้ไอ้ใต้ ต้นมะขามที่สนามหลวงหรอกเนาะ ใน <laughs> ในสมัยนั้นคือไปฉันใต้ต้นมะขามสนามหลวงแล้วเป็นเรื่องแน่พอหลังจากที่ท่านกลับมาจากบิณฑบาตก็มานั่งฉันใต้ต้นไม้ จนเห็นว่าท่านเสร็จแล้วก็เข้าไปถาม ว่าท่านมาจากวัดไหน อาจารย์ของท่านชื่ออะไร อาจารย์ของท่านอยู่ที่ไหนแล้วทำที่อาจารย์ท่านสอนเนี่ยสอนว่าอย่างไรถามสิ่งเหล่านี้นะ ท่านพระอาจารย์ ชีก็บอกว่าอุบาสก ฉันเป็นพระบทใหม่นะ คงจะไปตอบคำถามของท่านทุกเรื่องไม่ได้หรอก เนื่องจากท่านอุปติสสะเป็นคนฉลาดท่านบอกพระคุณเจ้าไม่ต้องลำบากใจขอให้พูดย่อๆได้ผมเข้าใจได้นะหลักการย่อๆท่านก็พูดหลักการอันนี้มาเยธรรมาหิตภวาเนี่ย ถ้าแปลเป็นไทยว่าสิ่งทั้งหลายมันมีเหตุเป็นที่เกิดมันจะเกิดเองไม่ได้ มันมีเหตุมีที่ไปที่มานะถ้าเราจะสร้างสิ่งที่ ดีก็สร้างเหตุให้ดีผลก็ออกมาดีเองไม่ต้องไปหวังผลหรอกทำเหตุให้ดี ถ้าเราต้องการที่จะไม่ต้องการสิ่งนี้ก็อย่าทำเหตุของมัน ไอ้สิ่งนี้มันทำแล้วเป็นบาปก็อย่าไปสร้างเหตุของบาป อันนี้มันเป็นบุญก็สร้างเหตุของบุญขึ้นมาอันนี้ทำจิตให้บริสุทธิ์ก็สร้างเหตุของจิตบริสุทธิ์อันนี้จิตทำแล้วสกจิตสกปรกก็อย่าไปสร้างไปดับเหตุของมันตรงนั้น ปรากฏว่าแค่นี้ท่านได้ดวงตาเห็นธรรมเลย เป็นพระโสดาบัน เข้าใจว่างั้นแหละตามภาษาเรานะเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรชีวิตเนี่ยเข้าใจทันทีเลย แต่ว่ากิเลสหมดไหมยังกิเลสยังเหมือนเดิมแต่เข้าใจ เหมือนเราเขามาอ่านแผนที่ให้ดูนะแต่อ่านแผนที่ออกตามที่เขาบอกแต่ว่าเรายังไม่ยังไม่ได้เดินทางหรอก ท่านก็เลย ไป ไปพบพระพุทธเจ้าที่อนุปิยอัมพวันก็ถามตอนนี้อาจารย์ท่านอยู่ที่ไหน อยู่ที่อนุปิยอัมพวันแต่ว่าผมจะไปพบที่หลังต้องต้องไปชวนเพื่อนผมก่อนผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อโกริตา โกริตาก็ต่อมาก็เป็นพระโมคคัลลานั่นเองนะ ก็ชวนกันไป ปรากฏว่า ท่าน ท่านสองก็ขอบวชเลยนะ โมคคัลลานะชื่อโกริตะมาจากตระกูล โกริตะ ก็เป็นโมคคัลลานโกริตะมาจากตระกูลโมคคัลลานะก็ได้ฉายาว่าโมคคัลลาโน พระสารีบุตรเป็นลูกของนางสาลีมาจากตระกูลสารี ก็เลยตั้งฉายาว่าสารีปุโต นะว่าก็เป็นชื่อเป็นพระสารีบุตร หลังจากบวชแล้วนี่พระ มหาโมคคัลลานะหรือโกริตะซาบซึ้งมากผมขอกรรมฐานนะผมขอไปปลีกวิเวกสักเจ็ดวัน นะท่านมั่นใจมากก็เกิดเรื่องอย่างที่ว่ามาเมื่อกี้นะ ได้บรรลุธรรมในเจ็ดวันเพราะอุบายแก้ง่วง แต่พระสารีบุตรถือว่าตัวเองเป็นคนรู้มากไม่จำเป็นต้องไปปลีกวิเวกฟังธรรมอย่างเดียวบรรลุได้เหมือนกัน ก็เลยไม่ไป พระพุทธเจ้าก็ใช้ทำโน่นทำนี่ทดสอบนะไปเรื่อยๆท่านก็อดทนทำบางอย่างท่านก็ไม่ชอบแต่ก็ต้องทนทำเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วนะ หน้านั้นเป็นหน้าร้อน พระพุทธเจ้าให้ให้ให้ถวายงานพัดดูว่าไอ้คนฉลาดแบบนี้รู้มากแบบนี้ได้ใช้มันจะทำไหมก็ทำ แต่ในช่วงที่ท่านกำลังถวายงานพัดเนี่ยลุงของท่านชื่อทีคานาคาอัคเวสนาโคตเป็นลุงของของพระสารีบุตรเมื่อก่อนเนี่ยเคยพบกันแทบทุกวันสนทนาธรรมกัน ลุงกับหลานนะนะ แต่ปรากฏว่าหลานหายไปสิบกว่าวันเนี่ยหาไม่เจอไปที่ไหนก็ได้สืบถาม สืบไปสืบมาบอกว่าท่าน อุปติสสะเนี่ยไปบวชกับพระสมณะโคดมอยู่ที่อนุปิยะอัมพวันก็ตามไปตามไปก็เจอเห็นหลานกำลัง ถวายงานพัด พุทธองค์อยู่ก็เข้าไปกราบแล้วก็คุยกันสนทนากัน พระพุทธเจ้าก็คงจะรู้ชื่อเสียงมาไกลๆแค่เป็นเจ้าลัทธิ ก็เลยเข้าไปถามว่าเออท่านดึง หลานผมมาบวชได้ไงเนี่ยคนคนนี้ไม่เชื่อใครง่ายๆตามปกติผมได้สนทนาธรรมทุกวัน แทบทุกวันนะมาที่นี่ท่านเอาอะไรมาสอนเขาว่างั้นให้เขาเชื่อได้ขนาดนี้ พระพุทธเจ้าก็เลย ก็ย้อนถามบอกว่าเออได้ข่าวว่า ท่านกับ สารีบุตรเนี่ยเป็นลุงเป็นหลานกันเห็นบอกว่าท่านเป็นคนสอนธรรมอยู่เหมือนกันนะท่านเอาอะไรมาสอนเขาอะ อ๋อผมเหรอ ผมก็บอกว่าสิ่งไหนถูกต้องกับสิ่งนั้นถูกใจ สิ่งไหนถูกใจสิ่งนั้นถูกต้อง สิ่งไหนไม่ถูกต้องสิ่งนั้นไม่ถูกใจสิ่งไหนไม่ถูกใจสิ่งนั้นไม่ถูกต้องอันนี้ทฤษฎีของ ของท่าน อาทิคานกะนะสอนอย่างเงี้ยผมสอนอย่างนี้ประจำเลยว่างั้น พุทธเจ้าก็ถามว่า ถ้าเขาทำอาหารให้ท่านทานเนี่ยอาหารไม่อร่อยเนี่ยแต่เป็นอาหารดีคิดว่า มันมันถูกต้องไหมที่จะบอกอาหารไม่ไม่ถูกใจท่านแสดงว่าอาหารไม่ถูกต้องใช่ไหม แต่เป็นอาหารดีอาหารสุขภาพเหมือนกันกินไม่อร่อยแต่ไม่ถูกใจท่านท่านคิดว่าอาหารนี้เป็นอาหารเสียไหม เออถ้าจะตอบว่าใช่ก็ก็เสียเหลี่ยมใช่ไหม พระพุทธเจ้าก็ลุกไปเรื่อยๆลุกไป อันที่สองถ้าท่าน มีทรัพย์สมบัติ เขามาปล้นมาจี้ไปเนี่ย ท่านก็เกิดความ แค้นความไม่พอใจใช่ไหม แล้วท่านก็ตามล่าหรือตามเก็บเขาหรือหาวิธีจะกำจัดเขาเอาของคืนมา ท่านพอใจทำอย่างนั้นความพอใจที่จะทำงั้นคิดว่าการกระทำของท่านเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม อ้าวโดนปฏิเสธที่สองไม่ตอบ ลุกเข้าไปหลายปัญหาเข้าหลายปัญหาเข้าหลายปัญหาเข้าปรากฏว่า พุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่ท่านสอนมาทั้งหมดมันเป็นเพียงความรู้สึกมันไม่ใช่เป็นสัจธรรม มันไม่ใช่สัจธรรมสูงสุด มันเป็นเพียงเวทนา เวทนาสัญชาตญาณเนี่ยมันชอบอะไรมันก็ว่าอันนั้นดี อยากได้อะไรก็ว่าอันนั้นดีถ้าไม่ชอบอะไรมันก็ว่าสิ่งนั้นไม่ดีถ้าไม่ ไม่ชอบหน้าใครคนนั้นจะดีขนาดไหนก็บอกเขาไม่ดีถ้าชอบคนนี้เขาจะชั่วขนาดไหนคุณก็ว่าเขาดี คุณจะเอาเวทนาอย่างนี้มาตัดสินไม่ได้ พุทธเจ้าก็แสดงธรรมเรื่องเวทนาที่สวดไปเมื่อวันก่อน เวทนาปริคหสูตร ปรากฏว่าคนข้างหลังตั้งใจฟังอย่างนิ่งเลยนะ ผ่านไปประมาณชั่วโมง คนข้างหลังบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะบรรลุธรรมเข้าถึงเลยนะแต่คนข้างหน้าได้ดวงตาเห็นธรรมเข้าใจเป็นพระโสดาบันทำการเดียวทำการนี้เรียกว่าเวทนาปริคหสูตร มีคนบรรลุธรรมชั้นต้นคือทีฆานาคะลุงของพระสารีบุตร ขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์คือพระสารีบุตรได้ฟังธรรมเรื่องเวทนาปริคหสูตร อันนี้เรียกว่าบรรลุธรรมด้วยปัญญาเรียกปัญญาวิมุตติ ด้วยการฟังแล้วก็ตามศึกษาเข้าไปแล้วพอเข้าใจแจ่มแจ้งมันเกิดโพร่งข้างใน พอโพร่งข้างในปั๊บวาบเดียวความสว่างนั้นก็ไล่อวิชชาไปถึงอาสวะถอนที่เดียวหมดเลย ตรงนี้เรียกว่าปัญญาวิมุตติ นี่เรียกมีฤทธิ์ทางทางทางใจมีฤทธิ์ทางปัญญาแต่พระโมคคัลลานะมีฤทธิ์ทาง อ่า จิตมีฤทธิ์ทางเจโตอันนี้มีฤทธิ์ทางปัญญาพุทธองค์ก็เลยให้สององค์นี้เป็น มือซ้ายมือขวาใช่ไหมงั้นเวลาเราไปกราบพระที่ไหนมักจะมีพระสองรูปอยู่ซ้ายขวาอยู่องค์ซ้ายคือ พระโมคคัลลานะองค์ขวาคือ พระสารีบุตร พระสารีบุตรเลยเป็นเลิศทางปัญญาเป็นธรรมเสนาบดี ช่วงไหนที่พระพุทธเจ้าไม่อยู่เนี่ยไปธุระหรือไปปลีกวิเวกให้พระสารีบุตรทำหน้าที่แทน ในแง่ของการแสดงธรรม บอกว่า ถ้า แต่เนื่องจากท่านไม่ได้อธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้ามาก่อน ถ้าถ้าได้อธิษฐานพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งปัญญาพอๆพระพุทธเจ้า นี่คือเป็นเลิศโดยอาศัยเวทนา เพราะฉะนั้นใครบำเพ็ญหรือว่าใครศึกษาเรื่องเวทนาให้ละเอียดเนี่ยปัญญาจะยอดมากปัญญาจะเยี่ยมทีเดียว แต่ถ้าหากว่าพิจารณาไปแล้วมันฟุ้งซ่านนี่แสดงว่าปัญญาไม่พออย่าไปทำต่อก็แล้วกันนะ ดูเวทนาไปแล้วคิดแต่เปิดเปิงแสดงปัญญาไม่พอไปคืนทำไปไม่หวังได้ประสาทกินแน่ว่า ต้องกลับมาบำเพ็ญเพียรทางจิต คนที่มีปัญญานั่นหมายความว่าคิดให้สอดคล้องกับความเป็นจริงไม่คิดเลอะเทอะเลื่อยเปื่อยอย่างที่เราคิดกัน แต่ถ้าหากว่า ดูความจริงที่ปรากฏในขณะนี้เรา นั่งมานานเนี่ยเราเจ็บแค่ไหนเราปวดแค่ไหนก็รู้แค่นั้น นี่คือคือเป็นโลกุตระปัญญา นะอะไรปรากฏในกายก็รู้มันแค่นั้นไม่รู้ไปมากกว่านั้น นี้ก็เรียกว่าเป็นโลกุตระปัญญา แล้วในเมื่อรู้จักตัวเองดีที่สุดแล้วถามว่าสิ่งอื่นจะรู้ได้ได้ง่ายไหม ง่ายเพราะตัวเองรู้ยากที่สุดตัวเองนี่สอนยากที่สุดตัวเองนี่ฝึกยากที่สุดใช่ไหม ฝึกตัวเองได้สอนตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองชัดจัดตัวเองถูกมันสามารถปลูกคุณธรรมได้ทุกอย่าง แต่ถ้าหากว่า ไม่ สามารถจะทำโลกุตระปัญญาให้เกิดได้เนี่ยก็ต้องไปใช้ตัวเจโตวิมุตติคือบังคับจิตตัวเดียวไม่ให้มันคิด ก็ได้นะ แต่คุณต้องทำนานมากแหละ ใช่ไหมเหมือนกับหินไปทับหญ้าเนี่ย รากมันลึกโดยเฉพาะหญ้าคาใช่ไหม ถ้า ทับนี้แค่ปีสองปีคุณยกออกแล้วมันเดี๋ยวงามกว่าเก่านะหญ้านะ แต่ทับมันไปเลยสามสิบห้าสิบปีมายกอีกทีนี่ไม่ขึ้นละ จะไหวไหม โอ้ทำสมาธิแต่ขนาดฤาษีบำเพ็ญตบะตลอดยังมันยังมันยังงอกขึ้นเลยอ่ะ ใช่ไหม เพราะอะไรเพราะว่าทับอย่างเดียวแต่ถ้าปัญญาวิมุตติเนี่ยไม่ต้องทับแต่เป็นไงถอนเลย ขึ้นมาถอนลูกเดียวขึ้นมาถอนขึ้นมาถอน ถอนไม่กี่ครั้งอ่ะเป็นไง ไม่ขึ้นแล้วรากจะลึกขนาดไหนก็ตามขึ้นมาถอนลูกเดียว อันนี้เรียกว่าพวกที่ถอนหญ้าทิ้งถึงรากเนี่ยพวกเป็นปัญญาวิมุตติ พวกที่เอาหินทับลงไปจนหญ้ามันตายจนรากมันตายเป็นเจโตวิมุตติ แต่พวกที่ถอนด้วยแล้วก็ทับด้วยถอนด้วยก็ทับด้วยได้ทั้งสองอย่างพวกนี้มีทั้งฤทธิ์ ที่เป็นทางจิตด้วยมีทั้งฤทธิ์ที่เป็นทางปัญญาด้วยบางที ได้ฤทธิ์ทางปัญญาก่อนแล้วไปบำเพ็ญ เจโตทีหลังบางคนทำเจโตก่อนแล้วมาทำปัญญาทีหลัง อันนี้หายากคนได้ทั้งสองอย่างนะ นอกจากพระพุทธเจ้าแล้วก็พระบางองค์อย่างพระอนุรุทธะอย่างเงี้ยก็ได้ทั้งสองอย่าง ได้ได้ฤทธิ์ด้วยแล้วก็ได้ปัญญาด้วย มหากัสสปะอย่างเงี้ย ดังนั้นเรื่องของเวทนาที่เราศึกษากันอยู่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเป็นเรื่องใหญ่มาก เวลาให้ไปปฏิบัติเนี่ยจึงบอกให้ทำด้วยความ ตั้งใจให้ทำด้วยความเข้าใจ แต่ชั่วโมงแรกๆดูเหมือนจะดีใช่ไหมชั่วโมงที่สองชักเหลียวซ้ายเหลียวขวาจะคุยกับใครดี <laughs> ช่างมองออกแล้วกันชั่วโมงแรกๆเนี่ยมองศึกษาอย่างดีกับตัวเองนะชั่วโมงที่สองก็ชักเบื่อแล้วใช่ไหม ชักไม่ค่อยชักไม่ค่อยสนุกแล้วมันเนี่ย นั่นเพราะอะไรเพราะเราถ้าเป็นขับรถก็เหยียบเกียร์เดียวตลอด เหยียบเกียร์เดียวรถเกียร์เดียวเหยียบไปนานๆไปถ้าไม่เปลี่ยนเกียร์เป็นไง มันหมดกำลังไง เขาว่าลากเกียร์ใช่ไหม มีมีบางเกียร์ได้ได้พังง่ายๆเนี่ยลากเกียร์มันตามหลักของการขับรถที่จะมีกำลังตลอดคือเปลี่ยนเกียร์ เพราะมันมีขึ้นมีลงอ่ะในการ ขับรถเลยใช่ไหมมันมีขึ้นมีลงแล้วมันไปเจอรถข้างหน้าล่ะ โอ้จะสตาร์ทใหม่คุณก็ต้องเข้าเกียร์ใหม่อันนี้ไม่รู้อ่ะฉันเหยียบเกียร์เดียวตลอดมันก็ชนกันพังหมดอ่ะเหยียบเกียร์สี่เหยียบเกียร์ห้าตลอดไปเจอข้างหน้ามันวิ่งแค่สามสิบไปเราวิ่งร้อยอย่างเงี้ยนะก็เจอกันนะนั่นคือปัญหาชีวิตก็เพราะอย่างนั้นนะเพราะเราใช้ชีวิตโหมดเดียวใช้ชีวิตเกียร์เดียวคือฉันจะเอาของฉันอย่างเงี้ย ไม่ไม่สนใจคนอื่นเนี่ยปัญหามันเกิด ดังนั้นก็เหมือนกับทำความเพียรเหมือนกัน ถึงบอกว่ารถมีแค่สี่เกียร์ห้าเกียร์ใช่ไหม แต่ที่เราสวดมานะมันมีตั้งหลายเกียร์นะ เฉพาะ ไอ้ตัว อิริยาบถอ่ะมีสี่เกียร์แล้วใช่ไหม แล้วสัมปชัญญะมีทั้งเจ็ดเกียร์ แล้วมาเวทนามีตั้งเก้าเกียร์ แล้วมาจิตตั้งถึงสิบหกเกียร์น่ะ เยอะแยะไปหมดเกียร์ที่เราใส่เข้าไปนะ เพราะนั้นจิตที่เราสวดมาเช้ามีสิบหกใช่หรือเปล่าสิบหกคู่นะ คือแปดคู่แต่ว่าสิบหกอย่างคู่ที่หนึ่งก็คือ มีราคะไม่มีราคะ คู่ที่สองมีโทสะไม่มีโทสะคู่ที่สาม มีโมหะไม่มีโมหะคู่ที่สี่จิตฟุ้งซ่านจิตหดหู่ คู่ที่ห้าจิต เป็นเลิศหรือจิตไม่เป็นเลิศคู่ที่หกจิตตั้งมั่นหรือไม่ตั้งมั่น คู่ที่เจ็ด จิต มีจิตอื่นเหนือกว่าไม่มีจิตอื่นเหนือกว่าคู่ที่แปดจิตหลุดพ้นจิตไม่หลุดพ้นแปดคู่สิบหกเกียร์นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นรถสิบล้อเกียร์คู่เลยนะ นั่นน่าจะเห็นว่า มีอิริยาบถให้เปลี่ยนตลอด โดยเฉพาะในอิริยาบถสี่กับอิริยาบถย่อยมาบวกกันเป็นสิบเอ็ดเกียร์เลยนะ เพราะว่าเฉพาะตัวสัมปชัญญะปภะมันมีเจ็ด คืออะไรบ้าง นึกไม่ออกสวดไปแล้วนะ ก็คืออภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานกาลีโหติ เมื่อเดินจงกรมก้าวหน้าถอยหลังให้รู้ชัดๆเดินเกียร์นี้ตลอดไหวไหม เดินไปสักพักชักขาแข็งแล้วใช่ไหมสักชั่วโมงไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ที่สอง อ่า เปลี่ยนเกียร์ที่สอง เกียร์ที่หนึ่งก็คือเดินก้าวหน้าถอยหลังเกียร์ที่สองเหลียวซ้ายเหลียวขวา บิดซ้ายบิดขวาลำตัวเนี่ยให้รู้สึกตัว เกียร์ที่สาม นั่งยกมือสร้างจังหวะคู่เข้าเหยียดออก สัมมินชีเตคู่เข้าปาสาลิเตเหยียดออก เราก็มาทำเป็นจังหวะมันทำได้นานหน่อยเกียร์นี้ใช่ไหม อันที่สามอันที่สี่ อันที่สองก็คืออาโลกิเตวิโลกิเตหมุนซ้ายหมุนขวาบิดตัวซ้ายขวา อันที่สามก็สัมมินชีเตปาสาลิเตคือนั่งสร้างจังหวะ อันที่สี่ การแต่งเนื้อแต่งตัวจัดผ้าจัดเสื้อ ให้กับตัวเอง อันที่ห้า การกินการดื่มการเคี้ยวการกลืน อันที่หกการเข้าห้องน้ำอาบน้ำ ใช่ไหม กำหนดรู้ได้ไหมพอไม่ไหวก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำสักพักเอาออกมา อันที่เจ็ด การหยุดการตื่นการนิ่งการพูดการ หลับการตื่นการไปการมาการพูดการนิ่งมีเจ็ดชุดด้วยกัน นะ ในเฉพาะสัมปชัญญะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใช้มันไปเรื่อยๆเรียกว่าเป็นอิริยาบถที่เรานี่กันใช่ไหม อันนี้ไม่เปลี่ยนนะฉันจะนั่งแช่ของฉันยังนี่ง่วงแล้วง่วงอีกเบื่อแล้วเบื่ออีกสักพักก็หาเรื่องคุยกันนะใช่ไหม ย้ายไปตรงนู้นบ้างย้ายเขาเรียกเป็นไข้ลากศาสตร์ ศาสตร์ผืนหนึ่งลากไปเรื่อย นั่งตรงนี้มันมันไม่พอใจก็ลากไปตรงนั้นและส่วนใหญ่นักปฏิบัติได้เป็นไข้ลากศาสตร์ตรงนั้น มันก็เลยยาก เนี่ยเราก็เลยว่าเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะ อันนี้เรื่องของ เวทนาต่อด้วยจิตช่วงเช้านี่นะ ก็น่าจะพอแค่นี้เนาะ ถ้ามากกว่านี้มันจะเลอะนะ แต่แค่นี้เข้าใจได้นะเข้าใจได้ก็ขออนุโมทนาสาธุ ในความตั้งใจที่เราทั้งหลายจะนำไปศึกษา เรียนรู้ให้เข้าใจ จนสามารถได้ดวงตาเห็นธรรมทำลายอาสวะได้ ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด เราจะได้ไปเดินจงกรม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ เราก็ไปกราบพระก่อนเนาะเป็นตัวกราบพระพร้อมกัน พระสงฆ์ พร้อมแล้ว กราบ ก็หลังจากเข้าห้องน้ำห้องส้วมแล้วก็ไปตั้งแถวหน้า พระอาจารย์